สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงในตอนที่15เราให้ชื่อตอนว่าความจริงปรากฏนะคะในนิยายเสียงเรื่องสอนรักมาเฟียค่ะ พร้อมกันหรือยังคะเชิญติดตามรับฟังค่ะคุณจะนอนที่นี่ไม่ได้นะคะถ้างั้นผมก็จะออกไปให้บอดี้การ์ดของไซมอนโรมันลงโทษข้อหาบุกรุกในยามวิกาลชายหนุ่มแกล้งลุกขึ้นยืนทำทีว่าจะออกไปข้างนอกพบรักรั้งแขนของเขาเอาไว้อย่าค่ะ ตกลงคุณจะให้ผมอยู่หรือว่าคุณจะให้ผมไปล่ะ พบรักไม่ตอบแต่เขาก็รับรู้ได้ด้วยสายตาของเธอว่าสาวเจ้าเป็นห่วงเขามากแค่ไหนนี่ก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้วบอดี้การ์ดของไซมอนก็ยังคงอยู่หน้าตึกใหญ่เช่นเดิมพบรักที่ตอนนี้เธอรู้สึกง่วงมากเธอนั่งสับประงกอยู่ที่โซฟาไซมอนมองมายังร่างบางด้วยสายตาที่แสนรัก ชายหนุ่มค่อยๆช้อนร่างบางของหญิงสาวขึ้นแล้วพาเดินเข้าไปในห้องนอนคุณ ผมว่าเรานอนกันเถอะท่าทางว่าบอดี้การ์ดจะอยู่เฝ้าทั้งคืนชายหนุ่มค่อยๆวางร่างบางลงบนที่นอนหนานุ่มและเมื่อเขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ๆพบรักก็ได้กลิ่นน้ำหอมคู่กายของเขาที่เธอคุ้นเคยเธอหลับตาพริ้มพร้อมสูดกลิ่นหอมเข้าไปอย่างเต็มปอดชายหนุ่มเห็นดังนั้นก็ประทับจูบลงตรงริมฝีปากอันอวบอิ่มของหญิงสาวอย่างหนักหน่วงเร่งเร้าและเร่าร้อนตามแรงไฟปรารถนาที่กำลังลุกโชนขึ้นมาภายในตัวของเขาและเธอพบรักรู้สึกรันจวนวาบวามเนื้อตัวของเธอเกือบจะหลอมละลายด้วยความเร่าร้อนอย่างน่าหลงไหล ชายหนุ่มสอนให้เธอทำหลายอย่างในสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อนพบรัก ก็ทำตามชายหนุ่มอย่างว่านอนสอนง่ายอย่างกระตือรือร้นด้วยความเต็มอกเต็มใจ หญิงสาวรู้สึกมีความสุขมากในตอนนี้ซึ่งเธอไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้เลยเมื่อยามที่ชายหนุ่มถาโถมเพลิงพิศวาสใส่ร่างบางอย่างเร่าร้อนล้ำลึกคนอะไรตัวเล็กนิดเดียวแต่อกอวบอิ่มไม่เบาเอวคอดสะโพกที่ซ่อนรูปมันพอเหมาะกับมือใหญ่หนานุ่มเสียเหลือเกิน เช้าแล้วพบรักค่อยๆลืมตาขึ้นมาด้วยความอ่อนล้าและอ่อนเพลียเธอควานหาร่างคนตัวใหญ่บัดนี้เขาไม่อยู่ที่นี่แล้วเธอรีบลุกจากเตียงเพื่อค้นหาเขาแต่ก็ไร้ร่องรอยของชายคนรัก และเมื่อเธอเดินกลับเข้ามาที่ห้องนอนอีกครั้งเธอก็เหลือบไปเห็นข้อความที่แปะไว้ที่กระจก ถึงยอดรักของผม ผมขอโทษนะที่ไปไม่ได้บอกกล่าวเห็นคุณนอนหลับสบายเลยไม่อยากปลุก ก็จะไม่ให้หลับสบายได้ยังไงล่ะ ชายหนุ่มเล่นกระหน่ำเธออย่างหนักหน่วง พอหมดบทลงโทษ เธอจึงหลับไปด้วยความเปี่ยมสุข คืนนี้เจอกันใหม่นะ ผมรักคุณนะ ดวงใจของผมไซมอน พบรักอ่านข้อความอย่างมีความสุข แต่คืนนี้เขาจะมาอีก ตายล่ะ สีหน้าของเธอรู้สึกกังวลขึ้นมาทันที พบรักรีบอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็มาที่ตึกใหญ่ สวัสดีค่ะ คุณพบรัก สวัสดีค่ะ ป้าลินดา ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ดูหน้าตาสดใส มีความสุขมากเลย เมื่อคืนคงจะหลับสบายดีนะคะ ค่ะ ป้า หนูหลับสบายดีค่ะ นี่ สีหน้าของเราบ่งบอกขนาดนั้นเชียวหรือ พบรักคิดในใจ ป้าคะ เมื่อคืนคุณไซมอนกลับมาบ้านใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แต่เธอออกไปทำงานแต่เช้าแล้วล่ะค่ะ เห็นว่าวันนี้มีประชุม คุณพบรักมีอะไรกับคุณหรือเปล่าคะ เปล่าค่ะ คือเมื่อคืนฉันเห็นคนมากมายที่หน้าตึกใหญ่นะคะ อ๋อ เป็นเรื่องปกติค่ะ หากคืนไหนที่คุณกลับมาค้างที่นี่ บอดี้การ์ดก็จะมาดูแลความปลอดภัยให้ค่ะ เมื่อเช้าคุณยังบอกเลยนะคะว่า คืนนี้จะกลับมาค้างที่บ้านอีกค่ะ คุณหนูหนูคงดีใจมากเชียวค่ะ พบรักเมื่อได้ยินดังนั้น เธอรู้สึกกังวลขึ้นมาทันที ป้าขอตัวนะคะ จะไปดูความพร้อมอาหารเช้าของคุณหนูหนูค่ะ ป้าลินดาพูดจบก็เดินตรงไปยังห้องอาหาร ส่วนพบรักก็เดินขึ้นไปชั้นบนเพื่อดูเด็กๆ เมื่อเธอขึ้นมาถึงข้างบนปรากฏว่าเด็กๆ ต่างก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับมามีสวัสดีค่ะมามีเด็กน้อยทั้งสอง เข้ามากอดและหอมแก้มของเธออย่างดีใจ เก่งมากมากเก่งมากทั้งสองคนเลยนะคะ ว่าแต่วันนี้มีใครช่วยแต่งตัวให้พวกหนูบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย Daddy ค่ะมามีพบรักตกใจเล็กน้อย อุทานออกมาเบาๆว่า Daddy ไซมอนโรมัน ค่ะ ครับ เด็กน้อยประสานเสียงตอบ วันนี้ Daddy ช่วยพวกเราแต่งตัว แล้วยังบอกพวกเราอีกด้วยนะคะว่า ให้บอกมามีว่าคิดถึงค่ะ คิดถึงมามีมากๆค่ะ ไอดารายงานเสียงเจ้ยแจ้ว จบคำของไอดา เอเดนก็เดินเข้ามาหอมแก้มของเธอฟอดใหญ่ Daddy บอกว่าฝากหอมแก้มมามีด้วยนะครับ แล้ววันนี้ Daddy จะกลับมานอนที่บ้าน เอเดนบอกกล่าว เฮ้ย จะกลับมานอนบ้านทำไมเนี่ย อิตาบ้า เธอกังวล เพราะว่าคืนนี้คนรักของเธอบอกว่าจะมาหาเธออีก เอาละเอาละพวกเราเสร็จกันเรียบร้อยแล้ว ลงไปข้างล่างเถอะ อาหารเช้าน่าจะพร้อมแล้วล่ะค่ะ ครับมามีค่ะ มามี แล้วทั้งสามก็เดินลงมาข้างล่าง เมื่อทั้งสามมาถึงห้องอาหาร ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมรออยู่แล้ว เด็กๆเข้านั่งประจำที่ แล้วเริ่มลงมือทานอาหาร เมื่อทานอาหารเช้าเสร็จ พบรักและฟิลิปก็ไปส่งหนูน้อยทั้งสองที่โรงเรียน ระหว่างทาง เด็กๆขอให้พบรักลงมาส่งพวกเขา เพราะเขาทั้งสองอยากจะอวดเพื่อนๆว่าวันนี้พวกเขามีแม่มาส่งอย่างกับคนอื่นๆ เด็กๆมีความสุขจนออกนอกหน้าเลยทีเดียวเชียว ก่อนที่จะเข้าโรงเรียน ทั้งสองก็หอมแก้มพบรัก แล้วเดินเข้าไปในโรงเรียน ฟิลิปจึงพาพบรักกลับไปยังวิลล่าโรมัน ในระหว่างทางกลับบ้าน ฟิลิปก็เอ่ยขึ้นว่า ผมอยู่กับนายใหญ่มานาน เห็นคุณหนูหนูมาตั้งแต่แบเบาะ ผมเห็นทุกการพัฒนาการทุกย่างก้าวของพวกคุณหนูหนูมาถึงวันนี้ชื่นใจครับ คุณพบรัก ปราบความแก่นแก้ว แสนซน ดื้อรั้น ก้าวร้าว จากลูกเสือลูกสิงห์ทั้งสอง ตอนนี้กลายเป็นลูกแมวแสนซน น่ารักน่าชังจริงๆครับ คุณพบรักเก่งมากเลยนะครับ ขนาดคุณยังไม่เคยเป็นแม่คนมาก่อน คุณยังเข้าใจเด็กๆว่าต้องการอะไร คุณฟิลิปคะ เด็กในวัยนี้ พวกเขาไม่ต้องการอะไรมากมายหรอกค่ะ นอกจากความรัก เวลา และการเอาใจใส่ เงินทองไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับพวกเขา พบรักเอ่ยขึ้น ครับผม ฟิลิปตอบรับ ผมสงสารก็แต่นายใหญ่ นายทำทุกอย่างเพื่อเด็กๆ ทุ่มเททั้งชีวิตของนายเพื่อพวกเขา ตั้งแต่วันแรกที่เด็กๆลืมตาขึ้นมาดูโลกใบนี้ แต่เด็กๆก็ยังไม่รับรู้ถึงความรักความหวังดีของนายที่มีให้ หวังดีอะไรล่ะ นายใหญ่ของคุณเลี้ยงลูกด้วยเงิน เด็กๆจะรู้ค่าได้ยังไงล่ะ พบรักตอบกลับฟิลิปในใจ ต่างจากคุณ คุณพบรัก หรือว่าอาจจะเป็นเพราะคุณเป็นผู้หญิงด้วย ผู้หญิงที่มีความอ่อนหวาน เซนซิทีฟ ผู้หญิงทุกคนมีสัญชาตญาณความเป็นแม่ เด็กๆเลยรับรู้พลังรักบริสุทธิ์ที่คุณส่งผ่านให้กับพวกเขาได้อย่างง่ายดาย ผมอยากให้นายใหญ่และคุณหนูหนูมีความสุขเสียที คุณพบรักครับ อยู่กับพวกเรานานๆนะครับ พบรักไม่ตอบ ได้แต่นิ่งเงียบ เหมือนเธอกำลังใช้ความคิด คิดอะไรบางอย่าง ก่อนที่เธอจะเอ่ยถาม คุณฟิลิปคะ ฉันขอถามอะไรคุณสักอย่างได้ไหมคะ ฟิลิปมองพบรักผ่านกระจกมองหลัง แล้วตอบกลับไป ได้ครับ ภรรยาของคุณไซมอนโรมัน ฉันหมายถึงแม่ของเด็กๆนะคะ หายไปไหนคะ ไม่เห็นมีใครพูดถึงเธอเลย คุณแม่ของคุณหนูหนูเป็นคนน่ารักครับ อ่อนหวาน แต่เธอเป็นผู้หญิงที่อาภัพและน่าสงสารมาก เธอเสียชีวิตหลังจากคลอดคุณหนูออกมาได้แค่ชั่วโมงเดียว เพราะเธอไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกอันแสนโหดร้ายใบนี้อีกต่อไปแล้ว เธอน่าสงสารมากเลยนะครับ อีตาบ้านั่น คงทำไม่ดีไม่ร้ายกับเมียตัวเองแน่ๆ คงจะมั่วผู้หญิงไม่เลือก ตอนเมียท้องละสิ เธอจึงเสียใจมากมายขนาดนั้น พบรักได้แต่บ่นอุบในใจ ผมสงสารก็แต่นายใหญ่ที่ต้องเลี้ยงดูเด็กน้อยทั้งสองมาเพียงลำพัง โดยมีคุณลินดาที่คอยให้การช่วยเหลือ แต่คุณลินดาก็แก่เต็มที จะไปสงสารหรือเห็นใจอะไรกับนายใหญ่ของนายนักหนา วันๆ ฉันไม่เห็นว่าเขาจะกลับบ้านกลับช่องมาดูแลลูกบ้างเลย บอกว่านายใหญ่รัก รักเด็ก รักสนุกมากกว่าสิ ผู้ชายไม่รู้จักพอ พบรักขัดแย้งฟิลิปอยู่ในใจ แต่ผมก็เข้าใจนายใหญ่นะครับ นายใหญ่ต้องทำงาน ดูแลธุรกิจ หลายสิ่งหลายอย่าง เพราะเป็นผู้นำ บางครั้งการที่จะแสดงความรักต่อลูกๆ มันอาจจะแสดงออกมายากหน่อย เพราะผู้ชายไม่ได้อ่อนไหวอย่างกับผู้หญิง เอาเข้าข้างกัน เอาเข้าข้างกันไป ผู้ชายสินะ แต่ก็ลูกของตัวเองปะล่ะ การแสดงความรักต่อลูกตัวเองเนี่ยนะ มันจะตายไหม นายใหญ่ของนายยังทำไม่ได้เลย คนไม่มีความรับผิดชอบ พบรักก็ยังคงขัดแย้งความคิดของฟิลิปอยู่ในใจ ผมนับถือใจนายจริงๆครับ ผมคิดไม่ออกเลยนะครับว่าถ้าผมเป็นนาย ผมจะทำได้อย่างนายหรือเปล่า ที่จะต้องเลี้ยงดูเด็กแฝดซึ่งไม่ใช่ลูกของตัวเองให้เติบโตมาได้ขนาดนี้ พบรักเมื่อได้ยินดังนั้น เธอเบิกตากว้าง เอามือทั้งสองข้างของเธอมาปิดปากตัวเองเอาไว้ พร้อมทั้งร้องอุทานออกมาเบาๆ พระช่วย คุณฟิลิป เมื่อสักครู่คุณว่าอะไรนะคะ พูดใหม่อีกครั้งสิคะ นายใหญ่ไม่เคยแต่งงานมาก่อนครับ และคุณหนูหนูก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆของนายใหญ่ด้วย อ้าว คุณพบรัก คุณไม่ทราบเรื่องนี้เหรอครับ ผมคิดว่าคุณลินดาบอกคุณแล้วเสียอีก ความจริงก็คือไซมอนโรมันเป็นคุณลุงแท้ๆของเอเดนและไอดาต่างหากล่ะ เพราะคู่แฝดเป็นลูกของน้องสาวไซมอน เธอมีชื่อว่าเซียนา เมื่อ 8 ปีที่แล้ว เซียนาไปเรียนที่ฝรั่งเศส และได้รู้จักกับคนรักของเธอ เขามีชื่อว่าดิเอโก ทั้งสองรักกันมาก ในคืนที่ทั้งสองไปเลี้ยงฉลองกับเพื่อนๆ เมื่อจบการศึกษา ขากลับมาที่พัก พวกเขาประสบอุบัติเหตุ ดิเอโกเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ ในขณะนั้นเซียนาตั้งท้องได้ 5 เดือนแล้ว เมื่อเสร็จสิ้นงานศพของดิเอโก เสียนาก็กลับมาโมนาโคด้วยดวงใจที่แตกสลาย เพราะเธอรักเดียโก้มาก รักมากกว่าชีวิตของตัวเธอเอง เธอเอาแต่จมอยู่กับอดีต ไม่ยอมฟังคำทัดทานจากใครทั้งนั้น แม้แต่พี่ชายของเธอเอง ไซมอนโรมัน และในวันที่เธอคลอดลูกแฝด เธอเสียเลือดมาก และจากไปอย่างสงบ ทิ้งหนูน้อยคู่แฝดเอาไว้ให้กับลุงไซมอนโรมัน เขาจึงรับเป็นพ่อของเด็ก ในเมื่อเด็กๆขาดทั้งพ่อและแม่แล้ว แต่เขาก็ยังมีคุณลุงที่เปรียบเสมือนคุณพ่อที่คอยเลี้ยงดูเด็กๆมา แต่ด้วยภาระหน้าที่ของทายาทโรมันกรุ๊ปที่หนักหน่วง เขาจึงมีเวลาดูแลเด็กๆได้ไม่เต็มที่ แต่เขาก็พยายามสุดความสามารถที่มี เพื่อไม่ให้เด็กรู้สึกว่าขาด แต่ตอนนี้ผมว่านายใหญ่รู้แล้วล่ะครับว่าครอบครัวจะต้องประกอบไปด้วย พ่อ แม่ ลูก ครอบครัวโรมันจะต้องสมบูรณ์สุข ถ้ามีมาดามคอยดูแลเด็กๆ นานมากแล้วครับ ที่นายใหญ่รอรอคนคนนั้น ผมดีใจมากครับ ที่นายใหญ่ได้เจอคนคนนั้นเสียที คนที่รักนาย และคนที่นายรัก รวมถึงรักคุณหนูหนู และคนที่คนหนูหนูก็รักเธอ ฟิลิปมองมายังเธอเมื่อพูดจบ ยังมีความหมายเหมือนว่าจะบอกใบ้อะไรบางอย่าง แต่พบรักก็สวนกลับคำพูดของเขาทันทีว่า คงไม่ใช่ฉันหรอกค่ะ เพราะว่าฉันมีคนรักอยู่แล้วค่ะ จบตอนที่ 15 ค่ะ ความจริงปรากฏ อย่าลืมนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ ส้มฉุนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ